ลับมา หกสิบแปด เพราะสูตรนี้ สูตรนี้ไม่เคยบอกใคร ไม่เคยไปพูดที่ไหน มาพูดห้องนี้ห้องเดียว ทำไมสูตรนี้ถึงเป็นสูตรลับ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ครูฤทธิ์ใช้กับตัวเอง ทำกับตัวเอง เริ่มกับตัวเอง แล้วได้ผลลัพธ์อย่างจริงจัง เพราะครูฤทธิ์ได้ผลลัพธ์แบบชัดเจนมากๆ คือทำให้เราไม่อยากนะครับ ไม่อยากอาหาร แล้วทำให้เราลีนนะครับทำให้พุงหายทำให้น้ำหนักหายทำให้เสื้อเล็กลงกางเกงเล็กลง ที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นสูตรที่ดีมากๆ แล้วถ้าใครที่อยากจะรู้เรื่องราวมากกว่านี้ ก็อย่าลืมกดแท็กให้กับเพื่อนที่คุณรัก หรือกดติดตามครูฟิลิปด้วย เดี๋ยวครูฟิลิปจะนะครับ แบ่งปันและแนะนำต่อให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตาม